อ่ะสวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกับ มาเจอกันกับเรื่องเล่าแฟนเพจนะครับก็มีแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับสิบหก ทับสามทับหกเจ็ดนะครับนะเป็นแนวทางนะครับแบ่งปันนะ เลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ นะ โค้งสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นชุด เด่นบนเด่นล่างนะฮะเอามาให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับนะ เรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ เพื่อนๆดูคำเตือนกันก่อน มาดู คำเตือนนะครับ คำเตือนนะครับวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางการเลือกซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ตัวเลขที่ได้นะครับเป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังเพื่อหาสถิติ สถิติเท่านั้นนะครับนะ ก็ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็โปรดใช้ดุลพินิจ วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อนๆนะ ส่วนใครที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับเพื่อนๆนะ ชุดสรุปคัดบนบทสรุปนั้นแอดก็ลงไปให้ก่อนให้เพื่อนๆได้มีเวลาหาลอตเตอรี่กันก่อนที่จะมาดูคัดสรุปนะฮะ มาดูครับ ก็ใครอยากจะเข้ากลุ่มฮะ ไอ ดี ไลน์ เอส สามศูนย์เก้า พี เค จี โอ อี ครับบ้านมั่งมีหกหกนะเข้ากลุ่มฟรีนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะใครอยากเข้าก็ตามมานะครับนะ แอดไลน์ได้เลยนะครับบ้านมั่งมีหกหกเอามาดูนะครับ ชุดสรุป ฮะชุดสรุปของเรานะครับ เดี๋ยวแอดหาสมุดแอดแป๊บนึง <laughs> เขียนไว้ในสมุดคัดใบให้เรียบร้อยนะครับ มาดูครับ เด่นบนนะครับมา ชุดเด่นบน นะครับ เด่นบนไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า เด่นบนที่ห้ากับเก้า เด่นบนที่ห้ากับเก้านะครับเพื่อนๆนะเด่นบนที่ห้ากับเก้า มาดูคู่เด่นครับอ่ะ เมื่อถึงโค้งสุดท้ายชุดสรุปแล้วจะไม่เหมือนเดิมนะครับ ตัวเลขที่ได้จะไม่เหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะก็ดูกันนะครับ ก็จะมีในส่วนของ เก้าเจ็ดนะครับ เก้าสาม แอดลืมอีกชุดหนึ่ง สิบชุดด้วยกันนะครับเพื่อนๆนะ สิบชุดด้วยกันนะครับ ตรงนี้เขียนผิด เดี๋ยวเราเขียนใหม่ ตัวนี้ ตัวนี้เขียนใหม่นะครับ มัน ต่ำเกินไป สิบชุดด้วยกันนะครับมาสิบคู่ด้วยกันนะครับ อันนี้เป็น เจ็ดห้านะครับนะ ก็จะเป็นชุดเด่นในชุดของ บนนะครับ ใครจะวิ่งห้ารุ่นเก้าก็ได้นะครับเป็นเลขในส่วนของเลขเด่นนะครับนะ ในคู่เด่นบนนะครับในคู่เด่นบนที่แอดมองไว้นะครับที่แอดนั้นได้มองไว้อยู่นะครับก็คือ นะครับก็จะมีในส่วนของ เจ็ดนะครับ เก้าศูนย์ เก้าห้านะครับ หายไปในชุดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าห้า เจ็ดห้า นะครับ เลือกเด่นที่สามเอาสามคู่พอนะฮะ เด่นวันนี้จัดไปสามคู่ฮะ หรือจะเป็นชุดนี้อาจจะมาตัวเดิมก็ได้ฮะเพื่อนๆนะ เอาให้ไปทั้งแถบก็แล้วกัน <laughs> ให้ไปทั้งแถวเลยนะครับเด่นเก้าแอดให้วางเด่นที่เลขเก้านะครับนะ นะครับให้เด่นที่เลขเก้าวันนี้มาดูในชุดส่วนของ สามตัวบ้างครับเพื่อนๆนะ สามตัวนะครับก็จะมีในของ สามห้าเจ็ดนะครับ เจ็ดเก้าศูนย์ นะครับ ศูนย์ห้าเก้า ศูนย์ห้าเจ็ด สามห้าเก้านะครับนะ เพื่อนๆในชุดสามตัวมีทั้งหมดห้าคู่ด้วยกัน ใครชอบตัวใดก็นำมาใช้นะครับใครชอบตัวใดก็นำไปใช้เอา นะครับเป็นในเป็นแนวทางว่ากันไปตามนี้เลย ทีนี้มาถึงในชุดของเด่นล่างครับเพื่อนๆนะ ทีนี้มาดู เด่นล่างของเราฮะเพื่อนๆนะ ได้ทั้งหมดเก้าชุดด้วยกันนะก็จะมี นะครับเด่นล่างให้เด่นที่เลขหก นะครับเด่นที่หกตัวเดียวนะครับมาดูชุดคู่เด่นนะ มี ห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าหนึ่ง นะครับ แยกปรับกล้องนะ หกเจ็ด หกเก้า หกหนึ่ง สองเจ็ด สองเก้า สองหนึ่งนะครับ ความคล้ายคลึงของตัวเลขตัวนี้ฮะเพื่อนๆนะ มันมีตัวชนอยู่ที่ห้าเจ็ดที่บน เก้าห้าที่บนนะครับนะ สองตัวเลยนะห้าเจ็ดกับห้าเก้านะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ นะ แต่มันเด่นล่างที่หกเอ็นให้เด่นล่างที่หกนะก็ ติดวง ติดล่างไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะหกเจ็ดหกเก้าหกหนึ่ง เป็นแนวทางว่ากันไปตามนี้เลยนะครับนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นเพียงการคำนวณย้อนหลัง แล้วก็สูตรเก่าที่เดินนะแอดก็มาจับคู่กันให้เรียบร้อยนะครับในชุดนี้ นะฮะใครว่าเยอะก็ ดูไว้เป็นแนวทางก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับให้เป็นแนวทางตลอด ว่ากันไปตามสูตรการคำนวณของตัวเลขเท่านั้นนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับพิจารณาข้อมูลนะฮะแนวทางนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้ท่านสวัสดีครับ